สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ ดิฉันอยู่ที่ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชมคะโอ้โหอากาศตรงนี้ณตอนนี้ 45 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ถ้าแดดร้อนๆตอนเที่ยงๆเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดถึง 60 องศาเซลเซียสค่ะ เขาเอาความร้อนมาทำอะไร นี่ค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะ คืออบกล้วยตากค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชิมกล้วยตากนะคะ ถึงอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกค่ะ กล้วยตากของบางกระทุ่มนะคะ ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าใช้ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ และเป็นโอท็อปของที่อำเภอบางกระทุ่มนะคะ ส่งขายไปไกลค่ะ ไปถึงห้างหรูในกรุงเทพ และส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยค่ะ อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน คุณธรรมยศศรีช่วย เป็นประธานในงานเปิดตัวโครงการส่งเสริมระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับชุมชน ที่อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก โดยมีปลัดจังหวัดและนายอำเภอบางกระทุ่ม ผู้บริหารจากกรมพพและผู้แทนจากชุมชนกล้วยตากบางกระทุ่มเข้าร่วมงานค่ะ กรมพพได้ร่วมมือกับกลุ่มวิจัยพลังงานแสงอาทิตย์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร พัฒนาระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์มาประมาณ 5 ปีแล้ว จนได้ต้นแบบที่เหมาะสม และการอบกล้วยในเชิงพาณิชย์ จึงได้ดำเนินโครงการส่งเสริมระบบอบแห้งดังกล่าว ที่ชุมชนกล้วยตากบางกระทุ่ม
เดิมเนี่ยเขาอบแห้งกันด้วยการตากกลางแจ้งนะฮะมีทั้งฝุ่นมีฝนมีแมลงวันตอมมากมายนะฮะ
ตัวอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้มันมีหลักการทำงานยังไงคะ
นอกจากจะกันน้ำกันฝนแล้วเนี่ยตัวโดมเนี่ยก็รับแสงอาทิตย์แล้วเก็บความร้อนไว้ข้างในมันเพิ่มความร้อนให้มากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยทางผู้วิจัยนะทางอาจารย์เสริมจันฉายเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาอุปกรณ์เสริมเข้าไปเพื่อปรับสภาพภายในตู้โดมเนี่ยให้มีความเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ที่อบไม่ว่าจะเรื่องของการติดตั้งระบบการระบายอากาศความร้อนความชื้นเพื่อให้เหมาะสมนะมีการติดตั้งแผงโซล่า PV เพื่อมาหมุนพัดลมดูดอากาศนะฮะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนกรณีซึ่งมีฝนตกหนักหลายๆเดือนเนี่ยแล้วก็ไม่มีแสงอาทิตย์ก็จะมีเรื่องของการติดตั้งส่วนที่เป็นเชื้อเพลิงจากก๊าซให้ความร้อนในช่วงนั้น
โครงการดีๆแบบนี้เนี่ยท่านอธิบดีคะจะมีการส่งเสริมของปีหน้าต่อไปยังไงคะ
ตู้อบแสงอาทิตย์เนี่ยเราตั้งเป้าหมายที่ปี 64 ไว้ 50,000 ตารางเมตรวันนี้เราได้ถึง 40,000 ตารางเมตรก้าวต่อไปของเราก็คงจะต้องพิจารณาว่าจะสนับสนุนในเชิงของการขยายพื้นที่ออกไปหรือไม่นั่นเป็นเรื่องของกล้วยอบแห้งนั่นเป็นเรื่องของในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก แต่คงจะต้องดูในพื้นที่อื่นดูผลิตภัณฑ์อื่นวันนี้เรากำลังมองว่าเอ๊ะถ้าเราจะเอาตู้อบแสงอาทิตย์อย่างนี้เนี่ยไปใช้กับ ผลิตภัณฑ์อย่างเช่น ยางพาราในจังหวัดทางภาคใต้ที่เป็นยางแผ่นเนี่ยเรื่องของสมุนไพรอบข้าวแตนในจังหวัดภาคเหนือ อบอาหารทะเลกุ้งแห้งเนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ
คือปีหน้าส่งเสริมต่อแน่
แน่นอนครับแน่นอนครับ
พี่กันครับประโยชน์ที่ชาวบ้านที่นี่ได้รับเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้มีมากมายมหาศาลเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการทำให้ชาวบ้านที่ตากกล้วยในอำเภอบางกระทุ่มเนี่ยค่ะเหมือนกับว่ามีชีวิตที่เปลี่ยนไป มีความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนไป มีมาตรฐานการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยคือโดมเนี่ยเขาจะมีเฉพาะคนที่มีฐานะ พวกระดับชาวบ้านเนี่ยเขาไม่มีเงินกันนะคะเขาก็ไม่สามารถที่จะมีโดมอย่างนี้ได้
โอกาสในการทำตลาดล่ะคะ
ในฐานะที่พี่กันเนี่ยเป็นประธานกลุ่มอะค่ะพี่กันก็พยายามปรึกษาท่านอาจารย์เสริม ว่าเราอยากให้ทุกคนน่ะได้มีอิสระในการต่อรอง 30 หลังเนี่ยเขาตากกล้วยให้กับระดับเท่าแก่ใหญ่ๆ 5-6 รายเนี่ยค่ะ อันนี้กันก็ยังกำลังปรึกษากับท่านอาจารย์เสริมอยู่ว่า เราจะทำยังไงให้ชุมชนของเราเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเราสามารถกำหนดได้เองตั้งแต่วัตถุดิบ ตั้งแต่กล้วยดิบยันถึงการตลาด
การติดตั้งระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ กรมพพ.สนับสนุนเงินลงทุน 30% การติดตั้งระบบนี้สามารถสร้างรายได้ให้ชุมชนสูงถึง 6 ล้านบาทต่อปี และสามารถคืนทุนได้ภายใน 2 ปีค่ะท่านผู้ชมคะเวลาที่ท่านผู้ชมเห็นกล้วยตากกล่องๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นหลากหลายรูปแบบแบบนี้ ก็จะได้นึกถึงระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานให้การส่งเสริมนะคะ และได้นึกถึงบางกระทุ่มโมเดลค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะ